สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเมย์อีกแล้วนะคะ ช่องลิ้มรสอาหาร วันนี้เมย์จะพาพี่ๆเข้าไปยำยอดมะขามอ่อนนะคะ มาดูวิธีการยำของเมย์ว่าจะเหมือนพี่ๆเขาไหมนะคะ ส่วนผสมของเมย์วันนี้ก็ไปดูกันได้เลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเมย์ก็จะทอดถั่วเน่าก่อนนะคะ ทอดถั่วเน่าแล้วก็ทอดปลาทู ยำมะขามอ่อนสามารถใส่ปลาทูแล้วก็สามารถใส่แคบหมูนะคะ อร่อย ทีนี้เราก็จะแกะเอาเฉพาะเนื้อปลาทูนะคะ เอาก้างออกให้หมดเลย ทีนี้เราก็จะมาโขลกเครื่องเคียงของเรานะคะ ก็มีถั่วเน่าแผ่นที่เราทอดเอาไว้นะคะ แล้วก็พริก พริกเมย์ใช้เป็นพริกแห้งนะคะ ตามด้วยกระเทียม เพิ่มความนัวด้วยกะปิเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ เครื่องปรุงของเมย์วันนี้ก็จะมีเกลือแล้วก็ชูรสเท่านั้นค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่าเนื้อปลาทูก็มีความกลมกล่อมอยู่แล้ว แล้วก็มีกะปิความเค็มด้วย จริงๆเนื้อปลาทูของเราไม่ต้องตำลงไปในครกก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เมย์ต้องการความนัวนะคะ เมย์ก็เลยโขลกเข้าไปในน้ำพริกนิดหน่อย ตำไม่ต้องเยอะนะคะ คนเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำพริกของเราจับกันเป็นก้อนนะคะ ยำใบมะขามอ่อนสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือหอมแดงนะคะ บางคนชอบใส่เยอะมาก ใส่เยอะก็อร่อยเยอะค่ะ แล้วแต่คนชอบ ของเมย์ก็ชอบเหมือนกันนะคะ ชอบใส่หอมแดงเยอะๆ เวลากินแล้วจะได้ขิวๆ แล้วจะได้ไม่ต้องเป็นหวัดด้วย ขั้นตอนในการยำของเมย์นะคะ ก็จะมีน้ำมันประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ เพื่อที่จะไม่ให้ยำของเรากระด้างจนเกินไปนะคะ จะมีมันนิดๆ อร่อย ทีนี้เราก็จะมาคลุกกันนะคะ น้ำพริกของเมย์ก็ค่อนข้างที่จะร่วนดีมากนะคะ ขั้นตอนในการคลุกอย่าไปบีบแรงมากจนเกินไปนะคะ อาจจะทำให้ผักของเราช้ำ แล้วก็ไม่อร่อยนะคะ ยำของเมย์วันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเมย์นะคะ สำหรับวันนี้ก็เมย์ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ กับยำยอดมะขามอ่อน ฝากพี่ๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ คอยลุ้นกันว่าเมนูอะไรนะคะ กับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ